ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะฮะ ผมจะแนะนำเหรียญอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ครับสำหรับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเหรียญของหลวงพ่อจันทร์ วัดเทพวิสุทธาราม จังหวัดสุรินทร์นะครับ ครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะฮะ สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2547 นะครับ ครับที่เห็นนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ก็เป็นพระค่อนข้างจะใหม่สักนิดนึงนะฮะ เพิ่งออกมาไม่นานเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็ น่าจะพอจะสะสมได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนะครับ ครับนี่นะครับเป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้จะเป็นยันแล้วก็ด้านบนจะเขียนว่าที่ระลึกงานพระราชทานเพลิงศพนะครับ ส่วนด้านล่าง จะมีพ.ศ.ที่สร้างนะครับ 2557 นะครับ ครับหลวงพ่อจันทร์องค์นี้ก็ ท่านก็มี พอจะมีชื่อเสียงบ้างนะฮะ ก็เหรียญของท่านก็มีมา 2-3 รุ่นเหมือนกันนะครับ ก็ รุ่นนี้ก็ น่าจะเป็น ที่ต้องการของนักสะสมในอนาคตนะครับ ครับก็ รูปร่างก็สวยนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญทองแดงนะครับ ก็ ที่ได้มารุ่นนี้ก็ยังถือว่าสมบูรณ์นะครับ เจ้าของก็ได้มีการใช้บ้างเหมือนกันนะแต่ว่า เจ้าของเนี่ยไม่ได้ หุ้มพลาสติกหุ้มอะไรนะฮะ ใช้กันแบบ เนื้อแบบล้วนๆนี้เลยนะฮะแต่ก็ ยังไม่สึกหรอเท่าไรมากนะฮะ ก็ยังถือว่าโอเคนะครับ ครับก็ น่าเก็บสะสมนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ ต่อไป น่าจะมีราคาขึ้นนะฮะ ครับรายละเอียดของ พระรุ่นนี้ก็ค่อนข้างจะมีน้อยนะฮะเพราะว่า เป็นพระเพิ่งออกมาไม่นานเท่าไหร่นะฮะ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ครับโอกาสหน้าก็เจอกันใหม่นะครับ ครับสวัสดีครับ